ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับวันนี้มาพบกับผมครับเป็กครับ และน้องน้ำหนึ่ง
สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่งเพชรยนต์ค่ะพี่จ๋าหลบมาหน่อย
อ่า อ่าฝนเริ่มตกแล้ว
ฝนมาแล้ว
อ่าวันนี้เราจะพามาดูรุ่นไหนกันน้ำหนึ่ง
วันนี้น้ำหนึ่งจะพามาดู Camry ค่ะ พามาดูโซนด้านหน้ากันบ้างนะคะ นอกจากเราพาดูรถเข้าใหม่แล้วเราพามาดูโซนแคมรี่ด้านหน้ากันบ้าง
ใช่
พี่เป๊กลองดูหน้าตาเปลี่ยนไปไหม
อ่าก็เปลี่ยนนิดนึงนะครับเรามี Camry อัปเดตสต็อกกันมีสีขาวนะมีสีบลอนด์ครับมีสีดำและเดี๋ยวพาดูอัลติสด้วย
ค่ะ
อัลติสนะ
อ่าได้ใช่ค่ะ
มีทั้งไฮบริด mid ไฮบริด high
อืม
ไฮบริดพรีเมียม หนึ่งจุดหก
ค่ะ
หนึ่งจุดแปด ราคาเริ่มต้นอยู่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน
พี่เป๊กเดี๋ยวมาหน่อยนะคะ ฝนตกเม็ดใหญ่มากแต่ไม่เป็นไร เราจะต้องพาลูกค้าดู
ฝนตกต้อนรับโปรพิเศษ
เออ
สิบเดือนสิบครับโปรพิเศษ
สิบเดือนสิบเออ
มีอะไรบ้างน้ำหนึ่งเล่าให้ฟังหน่อย
มีก็คือถ้าเราออกรถ ถ้าลูกค้าออกรถนะคะ
อ่า
ถ้าเราออกรถ
มีน้ำหนึ่งน่าจำไม่ได้แต่ผมจำได้อะ
ตามเงื่อนไข ตามเงื่อนไขสิ
ใช่
ตามเงื่อนไขของเพชรยนต์
ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีซ่อมศูนย์
อ่ะฮะ ค่ะ
คุณอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนซ่อมที่จังหวัดที่คุณอยู่ได้เลยเช่นคุณจอง Civic คันนี้เป็น Honda ใช่ไหมซ่อมศูนย์
ค่ะ
Honda ฟรีเครื่องเกียร์หนึ่งปีอยากรู้ว่าดูแลอะไรบ้างทักเข้ามาเดี๋ยวส่งเอกสารให้ดู
อืม ค่ะ
นะถ้าคุณซื้อ Toyota ก็เข้าเข้าศูนย์ Toyota
ค่ะ
ซื้อนิสสันเข้าศูนย์นิสสันได้เลยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วช่วงนี้ดอกเบี้ยต่ำโอริโคต่อดอกเบี้ยพิเศษสิบเดือนสิบเหมือนกัน
อ่าต่อด้วยเหรอพี่เป๊ก
เริ่มต้นเท่าไหร่รู้ว่า สองจุดหนึ่งศูนย์
สองจุดหนึ่งศูนย์โอ้โห
เออโคตรถูก
ถูกมาก
เป็นปีแบบเท่าไหร่ยี่สิบสองขึ้นไปอ่ะ
ค่ะ
อ่ะสนใจทักมาได้นะอยากรู้โปรโมชั่นนะครับว่าครอบคลุมอะไรบ้าง
ค่ะ
อยากรู้เรทดอกเบี้ยทักเข้ามาเบอร์ติดต่อด้านล่างครับ
ค่ะ
มาดูเก๋งใหญ่กันน้ำหนึ่งคันนี้คันแรกไมล์แปดหมื่นโลเพิ่งเข้ามาใหม่
เอามา อ่า Toyota Camry นั้นหนึ่งจะบอกว่า สองจุดศูนย์ นะคะ ทยอยเข้ามากันเยอะเลยนะคะ คันนี้นะคะ ปี ยี่สิบ ไมล์ แปดหมื่นแปดพัน โล
เป็นปียี่สิบผลิตปลายปีจดยี่สิบเอ็ด
อ่า ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน พี่เป๊ก
ผ่อนหมื่นสองสองร้อย
ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน นะคะ ได้เป็นสีบอลเงิน สีนี้สีดูแลง่ายนะคะ ไมล์น้อยด้วย ไมล์ แปดหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเอง สภาพสวย
รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีอ่า สนใจมาจัดได้
พี่เป๊กหนูเห็นอย่างหนึ่งมีกล้องกล้องบันทึกภาพหน้ารถด้วยอ่ะคันนี้
กล้อง อ่า ใช่เป็นกล้องเดิมโรงงานนะครับเป็นกล้องของ Toyota นะ
นี่
ฟังก์ชันครบมี cruise control นะครับมี wireless charger เบาะหนังกล้องถอยจอ touch screen เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า
ค่ะ นี่ สภาพสวยภายในได้เป็นสีดำนะคะ โอ้โห มาแล้ว
อ่ามีแอร์หลังแรงต่างให้ครบ
ค่ะ อ่ะ
มา ใครสนใจนะครับวันนี้โปรพิเศษเรามากับฝนนะมากับฝนเลยนะ
ใช่ฝนมาแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร
คันที่สอง Civic
มาดู Honda Civic กันบ้างตัวนี้เป็นรุ่นโฉม เอฟ อี พี่จ๋าโฉม เอฟ อี นะคะนี่
ปียี่สิบเอ็ด
คันนี้นะคะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี แอล เป็นตัวเทอร์โบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ไมล์แปดหมื่น
ไม่ อ่านั่นแหละ ไม่อยู่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน โลนะคะ
นะใครสนใจคันนี้มาจัดได้สภาพดีครับ
โอ้โหฝนสาดแล้วเนี่ยเปิดเปิดประตู
อ่ะ มาหลบนิดนึงฝนแรงมากนิดหนึ่ง
ไม่เป็นไรเราไม่ย่อท้อเราจะรีวิวท่ามกลางสายฝน
พอแล้วมาครับฝนหยุดตกแล้ว
ใช่แล้วหนูก็ไปเอาเสื้อแขนยาวมาด้วยนะคะ
อากาศเริ่มเย็นนะครับ
พี่จ๋ามาดูแคมรี่แล้วดูสภาพแคมรี่ตอนฝนหยุดตก
นะครับ
แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีแม่บ้านนะคะมีน้องๆเดี๋ยวเขามาเช็ดรถนะคะ
เช็ดทุกเช้าเช็ดทุกเย็นอยู่แล้วไม่ต้องห่วงตอนนี้ก็ห้าโมงกว่า
อ่า ค่ะ
นะครับมาดูกันต่อแถวหน้าน้ำหนึ่งมาดูกันต่ออ่ะแอคคอร์ดไหม
มาดู Accord
ห้าหกเก้า
เราเราดูคันนั้นเสร็จแล้วใช่ไหมพี่
ใช่คันที่สาม
อ่ามาดู Accord พี่จ๋าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ Accord คันนี้นะคะ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน เป็นตัวสองจุดศูนย์
จีเก้า
อี แอล
ครับ
ห้าแสนกว่า ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ตกอยู่ประมาณ
เก้าพันกลางๆ
ประมาณเท่าไหร่คะพี่เป๊ก
เก้าพันกลางๆ
เออ เก้าพัน กลางๆจะหยิบขึ้นให้เขาดีไหมไม่เป็นไรถ่ายคลิปก่อน
ไม่เป็นไรอ่ะใครสนใจ Accord คันนี้เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับ
ไม่อยู่ประมาณ หนึ่งแสน กับอีก หนึ่งหมื่นโล
หนึ่งหมื่นอ่า
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน โลประมาณนี้
รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีซ่อมศูนย์
อ่าทักเข้ามาได้เลย Accord เป็นเครื่องยนต์เบนซินแล้วก็มาดู Altis ค่ะ Altis ไฮบริดค่ะพี่จ๋าขอ
ไฮบริดมิด
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ่า
ไฮบริดมิดนะคะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน
ไม่เก้าหมื่น
ไม่เก้าหมื่นปียี่สิบ
ประหยัดน้ำมันยี่สิบสี่โลลิตรนะครับ
เออตัวนี้เป็นตัวไฮบริดพี่จ๋าแต่ขยับมานิดนึงก็ได้ Accord แล้วนะ
ใช่เก่ามันก็อันนี้มันปียี่สิบไงนะปีสิบแปดแล้วแต่ท่านชอบแล้วกันอยากได้เก๋งกลางครับไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปไฮบริดเปลี่ยนน้ำมันมาคันนี้อยากได้ความหรูหราไป
อ๋อ ใช่ อืม
Accord คันข้างๆได้เลย
อ่าใช่ค่ะนะคะราคาไม่แตกต่างกันเนาะอ่ะมาดูต่อค่ะ
คันนี้เพิ่งปรับสภาพเสร็จน้ำหนึ่ง
ค่ะ
ปียี่สิบปลายปีจดยี่สิบเอ็ด
อ่าเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันนะคะปียี่สิบปลายๆนะคะตัวนี้
สองจุดศูนย์ จี
ไม่แสนนิดๆค่ะได้เป็นแคมรี่นะคะตัวนี้เป็นแคมรี่นะ
ไม่เท่าไหร่แสนหนึ่งปะ
ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน โลค่ะแสนนิดๆอ่านี่นะคะ
อ่าไม่หนึ่งหนึ่งเก้านะครับสภาพภายในสวยเลยภายนอกสภาพเปียก
ได้ความหรูหรา สองจุดศูนย์ ค่ะภายในเอี่ยมปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้การันตีโครงสร้างเดิมใช่นี่
ครับ เบาะตึงๆเลย อ่ะใครหานะครับเก๋งนะครับที่หรูระดับผู้บริหารนะครับราคาหายไปจากป้ายแดงเกินครึ่งนะ
อืม
มาจัด Camry สองจุดศูนย์ ตอนนี้มีราคาเริ่มต้นเท่าไหร่หนึ่งหกแสนสามหมื่นเก้าพัน
ราคา อ่าหกแสนสามหมื่นเก้าพันใช่
ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ สีบลอนด์ใครหา Camry ราคาถูกๆนะครับหกสามเก้าผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่น กับอีกสัก หกเจ็ดร้อย อ่ะ
อ่าหนึ่งหมื่นนิดๆนะคะ
เข้ามาใหม่
ค่ะ
ทักเข้ามาตามเบอร์ติดต่อด้านล่างเดี๋ยวส่งรูปส่งรายละเอียดให้ดูเพิ่มเติม
ค่ะนี่
อ่ะไปไวๆนิดนึงอยากให้ท่านผู้ชมดูหลายคัน
อ่าพาดูหลายๆคัน
สองจุดศูนย์ไปแล้วดู สองจุดห้า คันนี้เปียกไม่แพ้กัน
สองจุดห้า ตัวนี้เป็น สองจุดห้า จี นะคะพี่จ๋าเราเข้ามาเติมแต่รู้สึกว่า สองจุดห้า จี เนี่ยเราเอามาเติมไม่ไม่เท่าไหร่ต้องรีบนะ
มีสีดำปียี่สิบเอ็ดด้วย
รีบๆหน่อยนะคะตัวนี้เป็นปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ดหรือเปล่าอ๋อ
จดยี่สิบสอง
ยี่สิบจุดยี่สิบสอง เหรอคะคันนี้นะคะลากจดคันนี้ไม่แสนสอง
ไม่เท่าไหร่ สอง
ราคาอยู่ที่
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแสน แปดหมื่นเก้าพัน
ผ่อนหมื่นสามสองร้อย
อ่านะคะ
ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นสามสองร้อย
สองจุดห้า นะคะพี่จ๋า
มีอะไรแตกต่างบ้างน้ำหนึ่งเล่าให้พี่ฟังหน่อย
สองจุดห้า นะคะก็นี่ดูเลยนะคะมีหลังคาสลูปนะคะแล้วก็ได้ในส่วนของแม็กนะคะ
สลูปนะครับ ล้ออ่าแม็กสิบแปด
แม็กแล้วก็เกียร์นะคะของเขาแปด speed นะคะอ่าตรงนี้นะคะแล้วก็ได้สลูป
ใช่ มีอีกอย่างมีอย่างหนึ่งมี paddle shift ให้ และนะครับเกียร์เขานะครับจะอัจฉริยะกว่าตัวเก่าเพราะอะไร
อ๋อ อืม
เกียร์ตัวเก่าเกียร์หก speed ธรรมดาไม่ได้ตัวเก่าต้องบอกว่า สองจุดศูนย์ รุ่น G แบบเนี้ยเกียร์หก speed แต่อันนี้เกียร์แปด speed
แปด speed
และมีโหมด Eco Normal Sport ครบ
อืม
อ่าแต่ถ้าหก speed จะไม่มีโหมดนี้น้ำหนึ่งนี่ให้ดู นี่ มี Eco Normal Sport ครบเลย
อ่าใช่
เห็นไหมแต่ถ้า สองจุดศูนย์ รุ่น G ไม่มีนะ
ค่ะนี่
นี่หลังคาดูดินะครับหลังคาเป็นสลูป
เออสลูปนะคะ
ปิดได้น้ำหนึ่งปิดให้ดูหน่อย
นี่
นี่ใครไม่ชอบแดดก็ปิดได้
ปึ๊บ อ่าแล้วก็เปิดดูตรงนี้ได้แต่ถ้าอยากให้มีลมเข้ามาเราไม่อยากเปิดกระจกข้างไง
เปิดได้นะ อ่า
เราแบบไม่อยากให้ใครเห็นหน้าเราแล้วก็เปิดด้านบน
ใช่เปิดแบบปุ่มไฟฟ้าตรงอยู่ตรงเนี่ยใกล้ๆกระจก
ค่ะ รับลมด้านบนหลังคานะคะอ่ะได้นี่สองจุดห้า
นะครับ มี paddle shift ด้วย
ใช่
เอาใครสนใจคันนี้ผ่อนหมื่นสามกับอีกสองร้อยตลอดสัญญานะ
มีสีดำอยู่อีกคันนึงนะคะพี่จ๋าทักเข้ามา
ไฮบริดตัวท็อปครับ ไฮบริดพรีเมียม
อ่าทะเบียน สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ ตัวนี้เป็นตัวท็อปปี สองพันยี่สิบ ตัวท็อปตัวนี้นะคะพี่หนูชอบ
แปดแปดเก้าป่ะ
แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันนะคะแปดแสนแปดหมื่นเก้าพันคือใครอยากได้ตัวท็อปสุดแต่ว่าเนี่ยยังแต่ว่ายังเป็นโฉมโฉมเก่าอยู่นะคะตัวนี้นะก็คุ้มนะได้ตัวอะไรเขาเรียกว่าอะไรตัวนะดันหลังเบาะอ๋อแอร์ด้วย
อืมผ่อนหมื่นสี่แปดร้อยนะครับคันนี้ อ่าแอร์แอร์ มีแอร์เป่าหลังนะครับแล้วก็
ใช่แอร์เป่าหลัง
มีซันรูฟมี Adaptive Cruise Control
ค่ะ
อ่ามีตัวเขาเรียกว่าปุ่ม control ด้านหลัง
ค่ะ
นะครับและอีกหนึ่งอย่างน้ำหนึ่งรู้ไหมมี navi
อะไรเอ่ยอ๋อมี navi แล้วก็แอร์แยกอิสระซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลัง
อ่า ใช่ รถล็อก
อ๋อรถหลัง
นะอ่ะไม่เป็นไร
นะรถล็อก
นะครับใครสนใจตัวท็อปนะครับมาจัดได้ป้ายแดงล้านแปดนะ ตอนนี้ราคาเหลือแค่ แปดแสนกว่าบาทหายไปเกือบล้าน
แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน
อืม ผ่อนหมื่นสี่กว่าๆนะครับหมื่นสี่แปดร้อย
สีสวยเลย
คันนี้พี่ไม่รู้อ่ะเพราะว่านุชมันน่าจะเอามานะ ไมล์แสนสองปียี่สิบหกเก้าเก้า
อ๋อคันนี้หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันใช่ไหมพี่เป๊ก
ผ่อนหมื่นหนึ่งกว่าๆนะครับ
อันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะอ่าสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะคันนี้
อืม ครับ
อ่ะดูต่อไหมหรือยังไงหรือจะให้หนูดูราคาเหรอ
อ่ะ เนี่ยถ้าใครนะครับอยากได้ Camry นะครับสีดำผมมีเยอะนะสีดำผมมีเข้ามาใหม่ถ้าเป็น สองจุดศูนย์ จี นะครับผมมีราคาอยู่ประมาณหกเก้าเก้า หกห้าเก้าก็มีปียี่สิบน้ำหนึ่งที่เข้ามาเมื่อวานอะ
ค่ะ ค่ะ
ราคาอยู่หกห้าเก้าแล้วก็ถ้าคุณอยากได้ปีเบ็ดก็จะมีสักเจ็ดสองเก้า
อืม
นะครับหรือไฮบริดสีน้ำตาลไฮบริดสีดำมีครบเลยสนใจคันไหนทักมาเบอร์ติดต่อด้านล่างเดี๋ยวส่งเลยอยากให้ดูเพิ่มเติม
อันนี้คือมีครบทุกสีเลยนะ
ใช่ อ่ะเปียกทุกคันเลยช่วงนี้นะครับฝนเพิ่งหยุดตกนะขออภัยด้วยนะครับมาดูโซนอัลติสโอ้โหอัลติส
นะคะ มาดูอัลติส
เข้ามาเยอะหนึ่ง
ค่ะ
คันนี้คุ้มปียี่สิบเอ็ด
แล้วเมื่อวานก็ทยอยเข้ามาอีกแปดคันแล้วก็ราคาดีมาก
แปดคัน สี่สองเก้านะครับล็อตเมื่อวาน
สนใจไปดูคลิปเมื่อวาน
ใช่ครับไปดูคลิปก่อนหน้าเนี้ยนะครับได้ดูอัลติสแบบราคาถูกเลยน้ำหนึ่งมีลูกค้าทักมาแล้วนะ
ค่ะ หรอ
ก่อนที่พี่จะมาถ่ายคลิปกับเราอ่ะลูกค้าโทรมาบอกว่าสนใจอัลติสสี่สองเก้าอ่ะสีบลอนด์ที่เข้ามาสามคัน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็คันนี้ครับทะเบียนหกแปดสามแปด
อืม
ไม่แสนหกแต่ว่าได้ปียี่สิบเอ็ด สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเป๊ะไหม
เอ อ พี่เป๊กจำได้ พี่เป๊กเขาจำเลขทะเบียน
อ่า
เขาจำเลขทะเบียน
สีเทาสีเทาสีเทาฟ้าเทาดำนะครับ
ค่ะ
สนใจคันนี้ผ่อนอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยข้างๆดีกว่าน้ำหนึ่งไม่หกหมื่นแล้วได้เป็นตัวสปอร์ตปีสองสอง
อืม ราคาเท่าไหร่
หกแสนสามหมื่นเก้าพัน
ถูกต้องนะคะหกแสนสามหมื่นเก้าพันเออ
อ่าไม่อยู่หกหมื่นนะ
ไม่น้อยด้วยนะคะ พี่จ๋า
อืม
เฮ้ย ฝนมันสาดเข้ามาถึงตรงนี้เลยเหรอพี่
ใช่แรงมากเลยเราต้องหนีกันนะตะเกีย
ใช่ ฝนตกแล้วก็ข้างนอกนี้รถติดเลย
นะครับ ตัวสปอร์ตได้อะไรน้ำหนึ่งหนึ่งเลยแม็กสิบเจ็ด
ค่ะ
สองไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์
อืม
สาม Paddle Shift สี่ Blind Spot Monitor
ค่ะ
ห้านะครับเบาะหลังพับได้
เออ เห็นไหมให้
หนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้าครับใครสนใจมาจัด
อันนี้คือเอาติสต้องถามพี่เป๊กค่ะ เพราะพี่เป๊กขายอัลติสมาเป็นร้อยร้อยคันแล้วนะคะ
เกินนะครับอัลติสนี่เกินโอ้ผมว่าประมาณสี่ร้อยคันได้นะ
พี่เป๊กเขามีช่องเดี่ยวนะนะคะ
อ่าใครสนใจอัลติสนะครับก็สามารถทักมาสามารถ request ได้ว่าอยากคุยกับน้ำหนึ่งอ่าทักมาด้านล่างนะครับวันนี้มีลูกค้าทักด้วยน้ำหนึ่งภูมิใจ
<laughs> อ่ามา หนูว่า หนูว่าเขาอยากคุยกับพี่เป๊กมากกว่า
อ่า วันนี้มีลูกค้ามาดูมาซื้อ Camry ไปเนาะ
เออใช่
ซื้อสดนะครับรับรถกลับบ้านแคมรี่ไฮบริดไมล์เจ็ดหมื่นเนาะคันนั้น
ค่ะ อืม
คุยกับน้ำหนึ่งด้วยนะเขาเห็นเป็น
ค่ะอ่ะ ไม่เป็นไร
เอฟ ซี
ถ้ามาก็ทักทายน้ำหนึ่งได้นะคะ ไม่เป็นไร
ครับ
อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ
ไฮบริดพรีเมียมน้ำหนึ่ง
จ้ะตัวนี้เป็นตัว
ล็อกเลยล็อกเลย
ไฮบริดพรีเมียมนะคะ
ล็อกเลย เลยล็อกเลย
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ห้าหมื่นโลค่ะ พี่เป๊กขาถามพี่เป๊กด้วยราคาเท่าไหร่
เป็นปียี่สิบเอ็ด
จด
ผลิตเดือนธันวาจดยี่สิบสองราคาอยู่หกสามเก้าผ่อนอยู่หมื่นเจ็ดร้อยบาท
เออ นั่น เห็นไหมพี่เป๊กเขารู้นะคะ หลอกถามพี่เป๊กนะ
ไฮบริดพรีเมียมมันมีตัวที่มันเพิ่มมันจริงมันคือตัว Mid ที่อัปเกรดครับ
ค่ะ
สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือ แม็กสิบเจ็ดไฟแล้วก็มี blind spot monitor มี cruise control อย่างสุดท้ายคืออะไรรู้ป่ะความปลอดภัยเขาดีขึ้น
อืม
เวลาเราถอยนะแล้วมีวัตถุตัดผ่านเขาหยุดให้
มา
ดีป่ะ อันนี้ดีป่ะ
นี่เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าถ้ากลับกันนะ
อ่า
น้ำหนึ่ง พี่เป๊กมาถามน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งตอบไม่ได้
น้ำหนึ่งจะตอบว่าราคากี่บาทไม่เท่าไหร่
<laughs> จะอยู่แค่นี้ค่ะ
นะครับ อ่ะหูน้ำหนึ่ง หนึ่งจุดแปด เข้ามาเยอะนะคันนี้ก็ตัวสปอร์ตครับไม่เก้าหมื่น
ค่ะ นี่เห็นไหมเขายังเขียนไว้อยู่เลยรถเข้าใหม่รอการปรับสภาพ
ครับ
คันนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่เป๊กนี่เออเห็นไหมถ้ากลับกันพี่เป๊กถามหนูหนูตอบไม่ได้ต้องดู
หกหนึ่งเก้าไม่เก้าหมื่น อ่า ครับผ่อนอยู่หมื่นสามร้อยบาทเอง
อ่านี่นะคะ
นะสปอร์ตสีดำนะครับใครสนใจมาจัดได้ปียี่สิบเอ็ด
ไมล์เก้าหมื่นห้าพันโลพี่เป๊กเขาจำอัลติสได้ทุกคันนะหนูบอกเลย
ใช่ อ่า ไปดูโซนหลังบ้างไหม
ได้
อ่าแล้วก็นะครับใครอยากได้อัลติสนะครับที่ราคาอยู่ rate สี่เจ็ดเอ่อสี่สองเก้าผ่อนอยู่เจ็ดพันสองร้อยเมื่อวานเข้ามาแปดคันและมาครบทุกสีน้ำหนึ่งคันนี้ดีกว่า
ค่ะ เออ ค่ะ ครับผม
ท็อปสุดของรุ่นไม่มีท็อปกว่านี้ละ
เออ นี่อ้าว
ไฮบริดไฮ
อ้าวถามพี่เป๊กเลยถามพี่เป๊กปีอะไรคะพี่เป๊ก
ยี่สิบผลิตธันวาจดยี่สิบเอ็ด
ไม่เท่าไหร่คะ
หนึ่งแสนสองพัน
เท่าไหร่คะ
ห้าห้าเก้า ใช่ป่ะ
เออหนูว่าแต่หนูไปถือกล้องดีกว่า
อ่า ไฮบริด High มีอะไรมั่งน้ำหนึ่งหนึ่งเลยเป็นเป็นไฮบริดประหยัดน้ำมันเนาะ
อ่า ค่ะ
สองครับมันมีเรดาร์นะเห็นไหมข้างหน้าจะมีกล้องอยู่นะตรงกระจก
อ๋อนี่มีเรดาร์มีกล้องบันทึกภาพหน้ารถด้วย
อืม แจ้งเตือนออกนอกเลนมีแจ้งเตือนชนหน้ามีนะครับชะลอให้แล้วก็
อืม
cruise control มี navi มีแอร์ nano e มี
โอ้แอร์ nano e คือแอร์อะไรคือแอร์ที่แบบว่ามันไม่ทำให้ผิวแห้ง
ทำไม่ทำให้ผิวแห้งเขาจะปล่อยประจุลบให้ผิวไม่แห้งนะครับแล้วก็คันนี้ออกมาใหม่ล้านหนึ่งครับตอนนี้เหลือห้าห้าเก้า
อ่า ค่ะ อืม อืม
ปียี่สิบธันวาจดยี่สิบเอ็ดฟรีดาวผ่อนอยู่ เก้าพัน กลางๆเอง
คือบางทีคือลูกค้าเขาจะงงอย่างนี้พี่เป๊กบางทีมันเป็นอ้าวตัวท็อปสุดทำไมเรียกว่าตัว high
อ่า
ทำไมปีขยับตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมซึ่งมันเป็นตัวเดียวกัน
อ่า ต้องเป็น premium safety
อ่าเป็น safety ใช่ไหมอ๋อ safety
มันจะเริ่มตั้งแต่ปียี่สิบเอ็ดปลายปีนะครับ
อืม
ชื่อเรียกเปลี่ยนใหม่เนี่ย
แต่ว่า option เหมือนเดิม
ออปชั่นเหมือนเดิมที่ไม่เหมือนก็คือตัว
มีเพิ่มไหมมีเพิ่มอะไรไหม
Mid กับพรีเมียมไงที่พี่พูดไปสี่อย่างที่ไม่เหมือนตัวพรีเมียมจะแพงกว่าตัว Mid ประมาณ สองหมื่นแต่ที่เขาเพิ่มมาคือ
อือฮึ
Max สิบเจ็ด
ค่ะ
Blind Spot Monitor Cruise Control และระบบที่ หยุดเวลามีวัตถุตัดผ่าน
อันนี้คือปียี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ปียี่สิบ Mid กับพรีเมียมที่มันต่างกันแต่ High นะเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็เอ่อ Entry เขาเปลี่ยนเป็น Smart เหมือนกัน
อืมน่ะเห็นไหม
นะครับใครสนใจอัลติสครับเพชรยนต์ดูดิ หกสิบคันนะครับจอดอยู่
เยอะ อืม
เยอะมากนะไม่ไม่ได้จอดเพราะขายไม่ได้นะเราขายอัลติสเดือนเท่าไหร่สี่สิบคันมาทางทางบริษัท
ใช่พี่ ใช่แล้วพี่เป๊กขายไปครึ่งหนึ่งแล้วสี่สิบคันพี่เป๊กก็ขายไปประมาณยี่สิบกว่าคันแล้วนะคะอ่ะคันนี้สรุปแล้วคันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันหมื่น
ผ่อนประมาณ เก้าพันสี่ร้อย
อ่าประมาณเกือบหมื่นเก้าพันกลางๆละกันอาตีไปอยู่ประมาณนี้
อ่าประมาณนี้ใครสนใจมาจัดได้ไฮบริด High นะตัวท็อปสีดำไมค์ก็กำลังดี
ค่ะ
ที่ผมพาคุณดูทั้งหมดเนี่ยรถบ้านเอ้ยรถหน่วยงานหมดเลย
ค่ะ
คันนี้รถบ้าน
อ่าเห็นไหม
มือเดียวด้วย
พี่เป๊กเจาะลึกนะคะงั้นแสดงว่าใครดูคลิปนี้จนถึงกลางกลางคลิปนะคลิปนี้คันนี้พี่เป๊กแนะนำสภาพสวยรถบ้าน
เป็นรถบ้านนะครับแล้วสภาพแรกรับมันสวยมากนะผมรีวิวเดี่ยวแล้วที่ผมกล้าพูดว่ามันสวยอ่ะเพราะผมรีวิวทุกซอกทุกมุมแล้วหนึ่งเลยโครงสร้างเดิมกระจกเดิมรอบคัน
ค่ะ อืม
สองนะครับกุญแจสำรองครบนะแล้วก็เช็คเล่มมาแล้วมือเดียวโคตรคุ้มครับ
ทะเบียนเจ็ดเจ็ดหกเก้าสนใจดูคลิปน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กมารีบทักมานะคะ
ทักมาเลยเดี๋ยวผมส่งให้น้ำหนึ่งพาจัดไฟแนนซ์
เออมาเลยมาเลยคันนี้คุ้มสุด
อ่ะ อ่ะมาดูคันต่อไปนะครับน้ำหนึ่งไฮบริด Mid บ้างไหม กี้ไฮบริด High นี่ไฮบริด Mid น้ำหนึ่ง
อ่ะ ตัวไฮบริดมิดตัวนี้ก็คือเป็นเป็นตัวรองลงมาหน่อยนะคะ
ใช่ก็ที่บอกอะว่ามันเปลี่ยนก็มี entry mid high ไงแต่
อ่า
ถ้า mid เนี่ยปียี่สิบเอ็ดเขาจะเรียกว่าพรีเมียม
อ่านะคะ
ยี่สิบอันนี้ยี่สิบเรียก mid
อ่าแต่ว่ามันก็จะต่างกันสี่อย่างใช่ไหมอ่าที่พี่เป๊กบอกถามแล้วหนึ่งอีกรอบหนึ่งจำไม่ได้เดี๋ยวหนึ่งจะไปถามหลังไมค์
สี่อย่างที่บอกไป ห้าหนึ่งเก้าผ่อน แปดพันแปดร้อย
อ่าคันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ไปปลายปียี่สิบนะคะ
สีขาวมุกหายาก
ก็ถ้าใครแบบว่าอยาก save ลงมาหน่อยนะคะอยาก save ราคาลงมาหน่อยแต่ว่าเอ่อ option เขาก็ถือว่าครบครันเหมือนกันพี่จ๋าคันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ
ครับ
แปดพัน ไปปลายนะคะ
แปดพันแปดร้อย
แปดพันแปดร้อย
ต้องบอกงี้เอ่ออย่างถ้าเทียบกันแล้วกันกับรถ ป้ายแดงอะที่เป็นรถไฟฟ้าอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
เราไม่มั่นใจนะว่าศูนย์บริการเขาจะอยู่ถึงแบบ สามสิบสี่สิบ ปีหรือเปล่าเหมือนโตโยต้าที่เขามีในประเทศไทยมานานเนาะตั้งแต่ผมเกิดผมก็เห็นแล้วอะนะครับเขามีในประเทศไทยมาแบบเกือบหกสิบปีเนาะแต่ยี่ห้อใหม่ๆเราไม่รู้เขาจะอยู่นานไหมเขาจะเขาจะทิ้งเราไหม
อืม ค่ะ
แต่โตโยต้านะครับคุณไว้วางใจได้ว่าศูนย์เยอะที่สุดในประเทศไทย
ใช่
สามร้อยกว่าแห่งและผมฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณทุกคันซ่อมศูนย์นะ
อืม
อยู่ภาคอยู่ภาคเหนือซ่อมศูนย์ภาคเหนือเลยจังหวัดที่คุณอยู่นะครับดังนั้นคุ้มแน่นอนประหยัดน้ำมันยี่สิบสี่โลลิตรนะครับแล้วก็ฟังก์ชันครบกล้องถอยจอสกรีนเบาะพับได้
ไม่ว่าคุณอยู่ต่างจังหวัดอยู่ในหลืบในซอกในอู่อะหนูเชื่อว่ายังไงเขาต้องมีอะไหล่โตโยต้า
อืม ใช่
อืม
ก็ถ้าอู่ไหนซ่อมโตโยต้าไม่เป็นไม่ต้องเป็นอู่อ่ะผมบอกเลยเพราะรถโตโยต้ามันเยอะที่สุดนะ
อ่าก็อะไหล่หาง่ายแล้วก็เป็นรถหลักรถตลาดซื้อง่ายขายคล่องด้วยค่ะพี่ซื้อขายไปก็ได้ราคาว่างั้นเถอะ
อืม ใช่ รุ่นรุ่นพิเศษมากไหมน้ำหนึ่งรุ่นนี้หายากมีคันเดียว
อ่ะ อ่า จี อาร์ Sport จะบอกว่าเมื่อก่อนนะมันจะมีช่วงหนึ่งนะโหแย่งกันขายมากนะ
ใช่นี่สีขาวมุก
โผล่มาคันนึงนี่โหเซลล์จะตีกันสีดำสีขาวเออจริงๆ
อ่า
เพราะว่าเขาได้ชุดแต่งอ่ะพี่ดูหน้าตาเขาสิเนี่ยให้ดูหน้าตาตัวชุดแต่งจีอาร์ Sport
นี่ มีสเกิร์ตสปอยเลอร์นะแล้วกระจังหน้าไม่เหมือนใคร
อ่าเห็นไหมแล้วลองดูตัวที่แบบว่าตัวที่มันเป็นตัวธรรมดา
จะล้นๆหน่อย
อ่า อันนี้เขาก็จะได้แบบชุดแต่ง ก็เหมือนกับเป็นรุ่นพิเศษเพิ่มชุดแต่งเข้ามาเห็นไหม
ครับ คันนี้ราคาอยู่ห้าเก้าเก้าครับผ่อนอยู่ เก้าพันเก้าร้อย บาทตลอดสัญญา นะเป็นจี
ปียี่สิบเอ็ดด้วย
อาร์ Sport ปียี่สิบเอ็ด นะมีสเกิร์ตสปอยเลอร์ครับปียี่สิบเอ็ดห้าเก้าเก้า
อืม นี่เห็นไหม อ่าเขาก็ได้
ผ่อนไม่ข้ามหมื่นนะขอเครดิตดี
เขาได้ชุดแต่งเข้ามาสนใจทักมาได้เลยได้เซ็นเซอร์ถอยด้วย
ครับ
อ่าเห็นไหมเขาก็ดูดูเหมือนแบบว่ามีอะไรอะไรเพิ่มเข้ามานะคะใครที่ชอบรถแบบแต่งซิ่งพร้อมลุย
ใช่ครับ
แนะนำ
มันมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะหนึ่งเลยเบาะเขาจะเป็นแบบ
ค่ะ แตกต่างอ่ะอืม
เหมือนกับ ซีเอสอาร์ น้ำหนึ่งเป็นเบาะกลมๆหน่อย
ใช่เบาะจะไม่เหมือนคนอื่นเขาอืม
อ่าเหมือนเบาะรถแข่งอ่ะ อ่าเหมือนเบาะรถแข่งอ่ะแล้วก็สองมี
ค่ะ
paddle shift นะครับที่เขาเพิ่มเข้ามานั่นแหละ นะใครสนใจคันนี้มาทักได้ครับ
อืม
จี อาร์ สีขาวคันเดียวมาดูคันนี้อีกสักสองสำคัญครับน้ำหนึ่ง
จ้าพี่เป๊ก
สีดำ เจ็ดสี่เก้าสี่รู้สึกว่าคันนี้ปียี่สิบเอ็ดไหม ปียี่สิบเอ็ดราคาสี่เก้าเก้าไหม เช็ดน้ำหน่อย ปียี่สิบเอ็ด
ไม่เท่าไหร่คะ
แสนสี่ป่ะ
ถูกต้องโอ้โหพี่เป๊กไม่ต้องมาทำเป็นมอง
อ่า ผ่อนแปดพันห้า
แต่น้ำหนึ่งเชื่อนะเมื่อกี้พี่เป๊กมองไม่เห็นหรอกเพราะว่าฟิล์มเขาดำนะคะมีแล้วก็มีน้ำฝนเกาะด้วย
ไม่เห็นครับ
คันนี้ถูกต้องพี่เป๊กพูดถูก สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบเอ็ด ไมล์แสนสี่นี่นะคะสภาพสวยเลย
อืม นะฮะ ปีค่อนข้างใหม่ปีใหม่ๆเนี่ยเหมาะกับใครรู้ป่ะ ไปวิ่งแกร็บวิ่งได้นาน
อื
อ่ะสนใจก็มาจัดได้นะครับ
ม อันนี้คือเราพามาดงอัลติสดงของพี่เป๊กเขาเลยนะแล้ววันนี้คลิปนี้น้ำหนึ่งเงียบเลย
ใช่ ครับ อ่ามีตัวสปอร์ตสีขาวด้วยนะครับวันนี้
ค่ะ
ประมาณนี้เนาะใครสนใจนะเอาติดมือสองน้ำหนึ่งมายืนตรงนี้เลยนะ
อ่า นี่หนูให้พี่เป๊ก
ย้ำเลย วันนี้พาดู Camry พาดู Altis เนาะเป็นหลัก
ค่ะ
โปรเราย้ำกันอีกที
ย้ำโปรนะคะ ใครสนใจทักเข้ามาได้นะพี่โปรเนี่ยก็คือว่าเรามีซ่อมศูนย์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ
แต่ไม่ซ่อมจะดีกว่านะเพราะเราคัดเกรด A หนึ่งเลยที่เพชรยนต์นะครับคุณจองรถเข้ามาเราให้อะไรตรวจรถฟรีสองร้อยสิบห้าจุดโดยชิค
ค่ะ
ตรวจเสร็จออกเอกสารการันตีให้นะคุณภาพรถเกรด
ค่ะ
A แน่นอน
อือหือ
สองเราเตรียมรถปล่อยด้วยอะไรนี่ข้างหลังนี่
นี
ไทยพลัสนะค่รับ
เป็นของเพชรยนต์เองนะคะ
ช่วงล่างของเหลวแอร์ไทยพัฒดูแลให้แบตเตอรี่ไทยพัฒดูแลให้
ค่ะ อืม
นะสามฟรีรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีซ่อมศูนย์ครับโอ้โห
ค่ะ
ผมไม่อยากให้คุณไปซ่อมนะแต่มีไว้อุ่นใจปะ
อุ่นใจมากกว่านะคะ
อ่า รถเสียกลางทางมีคนไปช่วยปะ
มีคนมาช่วยแน่นอน
นี่ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ให้ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะใช่นะคะ
นะครับ
แล้วก็มีในส่วนของรับประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ด้วยนะคะ
ใช่
ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะอ่า
อ่า ดอกเบี้ยที่เราพูดกันต้นคลิปก่อนฝนตกนะครับ
<laughs> ค่ะ
สองจุดหนึ่งศูนย์ แต่ว่าเขาจะมีกำหนดปีไว้นะแต่ผมยกตัวอย่างเลยว่าถ้าคุณเอาปีสักแบบยี่สิบเอ็ดแบบเนี้ย
ค่ะ
สองจุดสองเก้า มีนะ
ค่ะ
แต่ สองจุดหนึ่งศูนย์ มันต้องเป็นปีแบบสองสามอ่ะ
เป็นปีใหม่ปียี่สิบสาม ปียี่สิบสี่
อืม
แต่ว่า สองจุดสองเก้า ก็ถือว่าดอกเบี้ยถูกแล้วนะคะสำหรับรถมือสองแล้วก็คัดเกรด
ถูกมากแล้วนะ มันถูกเทียบเท่ารถป้ายแดงเลยน้ำหนึ่ง
คุณภาพ อืมก็ใครสนใจรถสวยก็ทักเข้ามาพี่จ๋าลองเข้ามาดูก่อนได้
อืม
มาลองเข้ามานั่งมาทดลองขับก่อนได้เลยนะคะ สนใจทักมาหาน้ำหนึ่งกับพี่เป็กได้ เข้ามาหน้าร้านต่อให้ดูคลิป แต่ยังไม่ได้โทรหา พี่บอกน้องหน้าร้านได้เลยนะว่าดูคลิปน้ำหนึ่งกับเป็กมา
อ่าบอกว่าอยาก
มาหาน้ำหนึ่งกับเป็ก
อยากเจอน้ำหนึ่งกับเป็กมาแนะนำให้หน่อย
อ่าเดี๋ยวน้ำหนึ่งก็เข้ามา
สัญญาจะออกมาเลย
อ่า น้ำหนึ่งออกมาต้อนรับนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งกับพี่เป๊กขอตัวลาไปก่อนละกันค่ะ ติดตามน้ำหนึ่งกับพี่เป๊กไว้ให้ดีๆนะว่าคลิปหน้าจะพาไปดูรถรุ่นไหนคันไหนนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้พี่เป๊กพูดต่อเลย
อ่าวันนี้ ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ